ก็สำหรับวันนี้นะครับมาพบกับ 1 ผู้เล่นของสีหมอก FC นะครับในศึกดิวิชั่น 2 ซึ่งตอนนี้ดิวิชั่น 2 เนี่ยปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับทำให้ 2 นักเตะของสีหมอก FC นะครับได้โอกาสมาทดสอบฝีเท้ากับ Suphanburi FC ชุดใหญ่ คนแรกวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับเป็นกัปตันทีมด้วยชื่อว่าน้องโก้ประสิทธิ์จันทุมสวัสดีน้องโก้ด้วย
สวัสดีครับ
ครับผมก็น้องโก้นะครับจะได้มีโอกาสมาฝึกซ้อมกับ Suphanburi FC นะครับอยากทราบถึงความรู้สึกของโก้หน่อยว่ารู้สึกเป็นไงกันบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที
ครับ
่ ท่านผู้ใหญ่ ได้บอกให้ขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครับ
ครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยว่าขึ้นมาแบบไหนลงเล่นไปกี่นัดอะไรยังไงเมื่อไหร่
ก็เคยขึ้นมาปีที่แล้วครับ
ครับ
ก็เล่นแมตช์แรกบอลถ้วยเจอกับบี
BBCU
ครับ BBCU
ใช่ไหมนะครับก็ลงเล่นบอลลีกเนี่ยไม่เคยเล่นแต่มีชื่ออยู่ในทีม
ครับ ครับ
นะครับส่วนปีนี้เนี่ยเต็มๆเลยก็คือได้ไปเล่นให้กับสีหมอก FC ทั้งฤดูกาล
ครับ
รู้สึกจะจบเป็นอันดับ3
ครับ
พลาดการไปแชมเปี้ยนลีกนิดเดียวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้โอกาสเนี่ยฟอร์มการเล่นเข้าตา ได้โอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่คิดว่าจะมีการปรับตัวยังไงไหนๆเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วปีนี้เราคิดว่าเราจะ พัฒนาตัวเองเป็นยังไง
ก็ปีนี้ก็หวังอยากจะเล่นไทยลีกสัก ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็เคยขึ้นมาชุดใหญ่ไม่ได้เล่นไม่ได้สัมผัสเกมครับ
ครับ ได้บอลถ้วยอย่างเดียวใช่ไหมก็ถามโก้ครับว่าประสบการณ์ในการลงเล่นให้กับสีหมอกหนึ่งฤดูกาลเต็มๆที่ผ่านมามันจะช่วยเรายังไงได้บ้างในการมาทดสอบฝีเท้ากับ Suphanburi FC ในครั้งนี้
ก็น่าจะช่วยได้ครับ เพราะว่า ปีนี้ได้มีเกม
ครับ
ได้เล่นได้ สัมผัสเกมครับ
ครับ
แล้วถ้าขึ้นมาก็มันน่าจะ
น่าจะดีขึ้นด้วย
ทำ ครับน่าจะทำได้ดีครับ
ซึ่งตอนนั้นถือว่ายังเด็กอยู่ใช่ไหมนะครับในการมารอบแรก
ยังเด็กครับ ปีที่แล้วที่ขึ้นมาเล่นครับ
ครับ
ยังดูมันเด็กแต่ปีนี้รู้สึกว่าโต
เรื่องของจิตใจด้วยใช่ไหมนะครับเรื่องของจิตใจการควบคุมอารมณ์เป็นกัปตันทีมด้วยของสีหมอกใช่ไหมก็ต้องมีพัฒนาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยนะครับก็คิดว่าโตขึ้น
ครับรู้โต ครับ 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 อยากเล่นครับปีนี้ครับ
มาเก็บเกี่ยวกับพี่ๆนะครับในทีมชุดใหญ่ของสุพรรณบุรี
ครับ ครับ
นะครับถามโก้หน่อยว่าสนิทกับพี่ๆคนไหนใน Suphanburi FC หรือเปล่า
ก็ PS พลวัฒน์บังคหาครับ
แบ็คขวา
ครับ
นะครับสนิทกันได้ยังไงเอ่ย
ก็ พี่เขาก็ต้อนรับอย่างดีครับ ก็ ชวนรับส่งมาสนามตลอดครับ
ไปรับไปส่งว่างั้นแล้ว
ครับก็ชวนเวลาทานข้าวทานอะไรก็พาไปกินด้วยกันครับ
ครับแล้วนักเตะในไทยลีกที่คิดว่าเป็นไอดอลในดวงใจเลยขอหนึ่งคนใครเอ่ย
ก็ชอบจักรพันธ์แก้วพรหมครับ
ของบุรีรัมย์
ครับ
ซึ่งจริงๆเป็นอดีตศิษย์เก่าของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
นะครับชอบสไตล์การเล่น
ครับ
ตำแหน่งล่ะคล้ายกันเปล่า
ก็ขายครับกองกลางมิดฟิลด์เหมือนกันครับ
เป็นมิดฟิลด์เหมือนกัน ถ้าในฤดูกาลหน้ามีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นในไทยลีกนัดแรกในชีวิตจริงๆอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆเหล่านี้บ้าง
ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ ก็อยากให้แฟนๆเนี่ยตามเชียร์ด้วยใช่ไหม
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าในอนาคต คาดว่าหวังลึกๆตั้งเป้าปีหน้าไว้ว่ายังไง
ก็อยากลงเล่นในไทยลีกแมตช์แรกในชีวิตครับ
ครับ แล้วก็น่าจะมีแมตช์2 3 4ต่อไปเรื่อยๆนะไม่ใช่แมตช์แรกแมตช์เดียวแล้วหายใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องโก้มากนะครับที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์กับ
ครับ
SuphanFC TV เดี๋ยวต้องไปซ้อมแล้วใช่ไหมโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ